สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง MaskKitten นะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันในรายการเดิมนะครับแกะกล่องมาโม้นะครับผม <sighs> จะพูดยังไงดีผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ยวันนี้นะครับช่องพี่เออรุณทิวานะครับผมเขามา คอมเมนต์ช่องผมนะ <laughs> ผมก็เลยค่อนข้างตื่นเต้นนะครับแล้วก็จริงๆ อ่าคลิปเนี้ยรัด รัดคลิปอื่นๆที่ผมกำลังจะตัดลงมาครับผมกะจะเนี่ยผมถ่ายตอนเช้านะครับกะจะตัดต่อแล้วก็ไปลงตอนมืดนะครับผมตอนอาจจะค่ำๆหน่อยนะก็ขอขอบคุณพี่เออรุณทิวามากเลยนะครับพี่เป็นไอดอลในการต่อกันพาของผมเลยนะครับผมส่วนกันดั้มที่จะมารีวิววันนี้ก็เป็นกันดั้มตัวแรกเลยนะครับที่ผมไปดูช่องพี่เขาคลิปแรกเลยนะผมจำได้เพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมคิดจะซื้ออ่า Wing Gundam Zero ตัวนี้นี่แหละผมก็เลยกดเข้าไป YouTube นะกดเข้าไปดูว่ามันแข็งแรงไหมเพราะผมกลัวมันไม่เหมือน อาร์ จี ตัวอื่นเอ้ยเหมือน อาร์ จี ตัวอื่นๆไงที่มันจะเปี้ยๆเออผมก็ไปดูแล้วก็ไปเจอช่องพี่เขาพี่เขาก็รีวิวดีนะครับพี่เขาจะ advance มากกว่าผมอีกนะครับเพราะเขาจะต่อให้ดูด้วยแต่ผมไม่ได้ต่อให้ดูนะครับผมจะต่อเสร็จแล้วก็ค่อยแกะมาโม้นะครับแต่ส่วนช่องพี่เขาเนี่ยถ้าผมก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยดูนะครับก่อนมาดูช่องผมอะเพราะว่าพี่ช่องพี่เขาเนี่ยเป็น builder เลยนะครับผมโอเคแล้วก็กลับมาสู่ช่องของเรากันดีกว่า <laughs> หลังจากขอบคุณพี่เขาเสร็จไปแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่เออรุณทิวาจริงๆนะครับผม โอเคเรามาดูหน้ากล่องของอ่าเจ้า Wing Gundam Zero อี ดับเบิลยู ตัวนี้เลยนะครับผม หน้ากล่องของ Wing Gundam Zero นะครับก็จะเป็นคล้ายๆ อาร์ จี ตัวอื่นนะเดี๋ยว ยก <laughs> ยกกล้องให้ดูดีกว่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอืม ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อ่ะมาดูกล่องด้านข้างเขาเรียกนะข้างยาวกันดีกว่าเออช่องเราเรียกข้างยาว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีอ่าโครงนะของตัว Wing Zero นะครับ แล้วก็เป็นท่า action ท่าลูกเล่นอะไรเงี้ยว่าเจ้าตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับผมนะ Wing Zero ค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ยเป็นอันดับที่สิบเจ็ดนะครับของ อาร์ จี ในซีรีส์ อาร์ จี นะครับ อืม อาร์ จี นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีตันทั้งหมดกี่ตัวนะสามสิบกว่าตัวนั่นแหละแต่ผมอยากให้มันมีเยอะมากกว่านี้นะครับเพราะไอ อาร์ จี เนี่ยเป็นสเกลที่ผมชอบนะ แล้วก็สวย เหมือน Master Grade อะโดนย่อส่วนลงมาผมก็เลยชอบนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับส่วนของหน้ากล่องโอเคต่อไปเราก็จะรีวิวตัวกันเลยนะครับที่ผมไม่ค่อยอยากถอดแขนเนี่ยผมกลัวถอดไปถอดมาแล้วมันเปี้ยไงเออเพราะว่าไอตัวเนี้ย เอ่อสำหรับ Wing Gundam Zero เนี่ยสำหรับผมมันค่อนข้างเป็น อาร์ จี ที่คล้ายๆ เอช จี นะครับคือแข็งแรงใช่ อาร์ จี ตัวเนี้ยแข็งแรง แล้วก็มีความสวยงามในระดับ Master Grade นะครับผมก็เลย ไม่อยากทำอะไรเล่นมันเยอะผมกลัวมันบิดงอจนพังไป โอเคเรามาดูส่วนของ body กันเลยดีกว่านะครับ Body and Arm เพราะผมจะไม่ถอดแขนออกนะครับผมโอเคมาเริ่มที่ส่วนแขนก่อนนะครับ แขนเนี่ยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับการบิดงอสุดนะครับ อาร์ จี นี่บิดงอสุดเกือบทุกตัวเลยมั้งผมว่าเออมันจะมีแค่บางตัวนั่นแหละไม่ติดอะไรก็อะไรสักอย่างมันเลยทำให้ไม่สุดนะครับแล้วก็หมุนอย่างนี้สามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันนะครับเอามือมาใส่มือก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับเดี๋ยวผมเอามาใส่ เป็นมือแบบอุ๊ยอุ๊ย <laughs> มันจะหลุดตรงนี้มันหลุดง่ายหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะอืมไม่ได้แบบหลวมโบกอะผมเคยต่อจะติดอะอย่างหลวมอะ อุ้ยทำไมรอบนี้ใส่มือเข้าไปไม่ได้ งงมาก แป๊บหนึ่งฮะอุ้ยโอเคใส่เข้าไปได้ละ มือก็จะ หมุนได้เลยนะครับหมุนสามร้อยหกสิบ อ่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับอ่าส่วนของ body นะครับแขนสองข้างเหมือนกันนะเราจะดูรีวิวแค่ข้างเดียวมีลูกเล่นนะครับเปิดปืนเขาเรียกอะไรนะ machine gun ได้นะครับ แสงไม่เข้าอ่ะผมยังไม่มีไอ้ไม้ไว้ ต่อแสงนะครับมันก็เลยไม่รู้ครับว่าจะทำไงดี เปิดได้สองฝั่งนะครับผมอืมแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเลเซอร์เลเซอร์ของของเด็กเล่นอะเมื่อก่อนอะที่มันจะอยู่กับพวกมาสค์ไรเดอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม คล้ายๆครับแต่ไม่ใช่นะไม่ได้ยิงไฟออกมาได้นะครับข้างหลังก็จะเป็นแค่ตัวติดแพ็คแค่นี้นะครับไม่มีอะไรส่วนกระโปรงนะครับเหมือนเดิมนะ อาร์ จี ขยับได้สองฝั่งนะครับ อิสระค่อนข้างอิสระ หมุนได้ ค่อนข้างจ้าบนะครับส่วนเขาเรียกอะไรนะกระโปรงข้างนะครับรอบนี้จะไม่ได้หมุนได้แบบ เอ้ยผมพูดรอบนี้ไม่ได้ อาร์ จี น่าจะเป็นตัวแรกของช่องนี้นะ มันก็จะไม่ได้หมุนข้างได้นะครับพับขึ้นลงได้เฉยๆข้างหลังนะครับฝากระโปรงหลังก็ เขาเรียกอะไรอะกระโปรงหลัง ก็เหมือนกระโปรงหน้านะขยับได้ค่อนข้างอิสระนะครับไม่เหมือน เอช จี เอช จี บางตัวก็ขยับไม่ได้เลยส่วน อาร์ จี ขยับได้อยู่แล้ว โอเค body เสร็จไปแล้วนะครับ เรามาดูส่วนต่อไปนะครับส่วนของขานะครับ ขาบิดงอสุดนะครับบอกก่อนบิดงอได้สุด อ่าค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหัวเข่าเนี่ยระวังหลุดนะครับหลุดง่ายแต่ก็ไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะแต่มันก็ไอตรงเนี้ยมันชอบหลุดแล้วก็ขึ้นลงได้ ขยับขึ้นลงได้ สวยงามลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับของหัวเข่าส่วนตรงนี้นะครับไอเขาเรียกอะไรนะข้อตรงข้อมันอะผมเตะบอลผมเลยเรียกข้อ <laughs> ตรงเนี้ย ก็พับขึ้นลงได้นะครับ ข้างหลังมันก็เนี่ยงอมาได้อย่างนี้เลย ซีรีส์ อาร์ จี ฮะ งอ เล่นได้เยอะนะครับพลิกแพลงได้เยอะ ขานะครับ เอ้าไอตัว <laughs> ตรงนี้หลุด โอ้โห ว่าอยู่มันหายไปไหนมันโล่งๆส่วนของเท้าไม่ใช่ขาเอ้ยเกือบพลาดแล้วเกือบพลาดแล้วพับลงมาได้งอได้อย่างนี้เลยนะครับ ปลายเท้าก็งอมาได้เหมือนอ่า ถ้าใครเคยต่อ ดับเบิล โอ จะรู้นะมันงอได้คอนต้าอะไรแบบเนี้ยมันงอได้นะครับตรงนี้ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับขาสองข้างเหมือนกันนะฮะรีวิวข้างเดียวพอ ไวไวไว ส่วนต่อไปนะครับอันนี้ระวังหาย ฮิโรยุยฮะน่าจะใช่น่าจะชื่อนี้ ผมว่าผมไม่พลาดว่ะ <laughs> ไม่เคยดูวิงนะ กันดั้มวิงตัวเดียวเลยที่ผมซื้อมาต่อเนี่ยตัวนี้นี่แหละ <laughs> ที่เหลือไม่ได้ซื้อมาเลยครับผมไม่เคยดูกันดั้มวิงนะเลยไม่ค่อยอิน ชอบไอ้นี่มันเฉยๆชอบปีกมันเฉยๆ ส่วนของหัวไหล่นะครับขยับได้แค่อย่างเดียวนะครับคือไอ้ตรงนี้ตรงประกบหัวไหล่มันลงไปขยับได้แค่นี้นะครับส่วนอื่นขยับไม่ได้นะครับ แต่ว่า สวยนะสำหรับผมชอบตัวหัวไหล่มากเพราะว่าดีคอหรือ อะไรนะร่องที่ให้เราตัดเส้นอ่ะค่อนข้างออกแบบมาได้ดีนะครับมันเลยทำให้สวยไงเออผมเลยชอบมากนะครับ ส่วนต่อไปหัว อ่า ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับเจ้าวิงตัวเนี้ยดูเหมือนตรงนี้ก็ดูเหมือนปีกนกนะแต่จริงๆตรงเนี้ยไม่ได้ติด decal นะครับในคู่มือแต่ผมเอา decal ที่มันเหลือๆมาแปะอืม แล้วก็ปาดไอ้ที่มันล้นออกมา มันก็เลยทำให้ดูเหมือนเป็นเขาเรียกนะ decal แถมมาดูเหมือนพอดีอ่ะแต่มันไม่ได้พอดีนะครับจริงๆเดี๋ยวทำตามกันได้นะครับค่อนข้างสวยส่วนต่อไปนะครับส่วนไฮไลท์เลยที่ทำให้ผมซื้อเจ้า Wing Zero ตัวนี้นะครับคือปีกนะครับปีกนกค่อนข้างสุดยอดนะครับ จะรีวิวไงดีวะจุดขยับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยบิดงอได้ แล้วก็ขึ้นลงได้ตรงนี้ ขนนกนะครับก็ขยับได้ทุกเส้นเลยอืมที่มันมีให้นะไม่ใช่แบบตรงนี้ขยับได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออทุกเส้นที่มันมีให้นะครับตรงเนี้ยคือขยับได้ตรงนี้ก็อ้าออกมาได้ครับเนี่ยอ้าออกมาว้าค่อนข้างจับ ค่อนข้างเจ๋งแจ๋วเลยนะสำหรับตัวนี้ สวยมากอืมแล้วก็ปีกข้างหลังนะครับ ง้างออกมาได้แล้วก็อืมขึ้นลงซ้ายขวาได้โคตรสุดบอกเลยอย่างสวยตรงนี้เป็นบีมนะครับ งอออกมาได้แล้วก็ดึงออกมาก็ได้แล้วก็มาใส่บีม เป็น beam saber ว้าเล่นได้หลายอย่างนะครับตัวนี้แต่ส่วนใหญ่ตัวนี้ผมว่าถือ snipe อะเท่ละอืมสำหรับไอ้เจ้า Wing Zero ตัวนี้ แป๊บหนึ่งฮะติดก่อนติดก่อน คืนที่คืนที่ ก็จะประมาณนี้ครับส่วนของ backpack ไม่มีอะไรเยอะอืมไม่มีอะไรเยอะที่ไหนเยอะจริงๆอะมันเยอะแต่ผมรีวิวแบบรวบรัดไงขี้เกียจรีวิวขี้เกียจ เพราะ อาร์ จี มันค่อนข้างยาวนะครับเออผมรู้แล้วว่าผมลืมอะไร อาร์ จี เนี่ยลืมให้ดูคู่มือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหลังจากไอ้ส่วนเสร็จนะครับ อ่าต่อไป beam gun นะครับเป็น beam gun คู่นะครับแล้วก็สามารถประกบกันได้แต่ผม มันประกบกันยังไงวะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวถอดออกมาก่อน อุ้ย ไอตรงตรงเนี้ยมันถอดออกมาได้นะครับลืมบอกมัวแต่จะถอด เนี่ย ปกติมันไม่ไม่ประกบให้ดูนี่ปกติมันเข้าไปแบบนี้นะครับเราก็ถอดออกมา แต่ไอเราก็ถอดออกมาเนี่ยมันถอดยังไงวะ ถอดโคตรยากนี่ถอดมาแล้ว ก็มาประกบนะครับ รู้สึกถ้ามันติดมืออะตอนที่ประกบแบบเนี้ย มันจะติดมือครับมันก็เลยอ่าค่อนข้างดูเหมือนประกบไม่แน่นดีคอก็ไม่แน่นนะครับดูดิ จะหลุดอย่างเดียวเลย ชินันจูผมไม่รู้ว่าหลุดหรือยังชินันจูนี่ที่ผมซื้อนี่ก็ ช่องพี่เอเขาป้ายยาผมมาเหมือนกันครับเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนไม่แน่ไปจัดมูลกันดั้ม อืม ดูเขาป้ายยามาค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยประกบได้เห็นไหมมันมีร่องประกบ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับส่วนของบีมกันนะ แล้วก็มีมือแถมมาให้อ่ามือจับอาวุธผมเอาไปจับบีมกันหมดละแล้วก็มือกำแบบกำแอคอะ <laughs> เขาเรียกอะไรกำเท่อะอืมสองมือนะครับมือแบแบแบบแบเท่อืม สองมือเหมือนกันนะครับแล้วก็มือขยับ คู่หนึ่งสองมือเหมือนกันมือซ้ายมือขวาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเจ้า Wing Zero Gundam อืมต่อไป คู่มือ คู่มือทำไมมาหลังลืม ไม่ได้ส่วนยากส่วนอะไรเลยลืมลืม อาร์ จี นะครับก็จะออกมารูปแบบเล่มแบบนี้นะครับเนื่องจากผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวแรกละ <laughs> ของช่อง อาร์ จี ไอ้ อาร์ จี ของช่องเราเนี่ย จะเป็น Wing Gundam Zero อี ดับเบิลยู นะครับเนี่ยเขียนบอกระดับที่สิบเจ็ด มีบันไดตรงนี้โอเคมาดูหน้าแรกนะครับหน้าแรกก็จะบอกส่วนของโครงนะครับน่าจะใช่เออใช่แผง B เป็นแผงโครงนะครับก็จะบอกส่วนของโครงนะครับ แล้วก็วิธีดูแผงมั้ง ตัดกันดั้มอะไรยังไงนะครับประมาณนี้แล้วก็บอกวิธีเช็คแผงนะครับอืมไม่ใช่บอกวิธีเช็คแผงบอกแผงทั้งหมดนะครับในกันดั้มตัวนี้ว่าใช้แผงอะไรบ้างนะครับเราก็ถ้าสมมติไปที่ร้านอ่ะร้านกันดั้มส่วนใหญ่เขาให้เราเปิดกล่องดูแล้วเราก็สามารถเอาคู่มือมาเช็คแผงได้นะครับถ้ามันครบมันอะไรเอ้ยถ้ามันไม่หายก็ นั่นแหละก็ปล่อยซื้อซื้อก็ซื้อเออผมจะไม่ป้ายยาแล้วกันโอเคนะครับส่วนต่อไปนะครับเป็นบอกวิธีประกอบแล้วล่ะแต่ผมที่ผมชอบไอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะชอบ อาร์ จี อ่ะคู่มือ อาร์ จี อ่ะเพราะเวลาเราประกอบอะไรอยู่เขาก็จะบอกครับเนี่ยประกอบส่วนขานะปกตอนประกอบเสร็จนะครับเนี่ยส่วนเอวเขาก็จะบอกนะครับว่าเอ้ยอันเนี้ยเป็นเอวนะ ขึ้นมาอ่ะส่วนตัวแล้วนะ อ่ะเป็นแขนเป็นอะไรเขาก็จะบอกหมดนะครับเนี่ยพอตอนเราต่อแบบเขาเรียกอะไรนะต่อใกล้ถึงฝันนะ <laughs> ก็จะมีละ มีแบบท่าแอคให้เหมือนเราเร่งเร่งเร่งมือ จะติดอ่างทำไมวะเนี่ยเร่งมือให้รีบเสร็จนะครับก็จะประมาณแบบเอ้ยมันสวยนะเว้ยรีบต่อหน่อยอะไรอย่างงี้ครับอันนี้เป็นปีกนะ อืม backpack หลัง พอตอนต่อส่วนปีกเสร็จนะครับเนี่ยดูดิมาป้ายยาเราอีกแล้วเนี่ยยังไม่ต้องไม่ต้องต่ออาวุธก็ได้นะครับต่อแบบนี้ <laughs> แล้วก็ไปถ่ายรูปลง story อ่ะผมชอบทำ <laughs> สวยค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นส่วนของพวกอาวุธนะครับ Weapon ได้คำเดียวนะครับภาษาอังกฤษเดี๋ยวก็จะเป็นประมาณนี้ครับเสร็จปุ๊บเขาก็จะสอนเราเล่นว่าเออไอ Wing ตัวเนี้ยมันเล่นยังไงได้บ้างนะครับเนี่ยเปิด cockpit เลื่อนได้เออผมลืมเลย cockpit เลื่อนได้ใช่อันที่ลืมจริง ก็จะประมาณนี้ครับส่วนหน้าหลังของ อาร์ จี นะครับทุกตัวทุกตัวน่าจะ ก็จะเป็นวิธีติด decal นะครับเขาจะสอนเราติดตรงหน้าหลัง ฮีโร่ยุยนะครับที่ผมบอก สเกลหนึ่งต่อสี่สิบสี่ของคนหรือเปล่า ไม่รู้ร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบสี่อะไรล่ะ โอเค cockpit ที่มันเลื่อนได้เลื่อนตรงนี้นะครับหน้าอก อือเห็นไหมจะมีช่องเก็บของเหมือนลิ้นชักโนบิตะ เวลาจะเรียกโดเรมอน จะประมาณนี้นะครับโอเคเรามาประกอบตัวให้ดูกันเลยนะครับ ขึ้นมาก่อน ผมไม่มีเขาเรียกอะไรนะเอ่อ action base ที่มัน สวยๆอ่ะเออมีแต่ action base แถมนะครับแถมจาก Build Style เอามาใช้ก่อน อืมแต่เห็น พี่เอเขา บอกว่ากันดั้มอะไรนะ อ่ามูลกันดั้มที่ผมจะไปซื้อเนี่ยมี action base แถมมาให้นะครับในราคาพันกว่า อืมก็ผมก็ไม่ไม่รู้อันต่อไปอาจจะเป็นอันนั้นก็ได้ action base ที่เอามาถ่ายรีวิวในช่องนี้นะครับผม อ่า ประกอบเลย แป๊บนึงผมลืมอะไรวะมือมือมือ อุ้ยอ่ะ ไอมือขยับเนี่ยค่อนข้างขยับได้เยอะนะครับผมชอบมากเลยและไอตัวเนี้ยกันดั้มวิงตัวเนี้ยค่อนข้างแข็งแรง อย่างชอบ นี่ ติด backpack ไม่รู้นะจะยืนได้หรือเปล่าแต่มันแข็งแรงนะครับ ถ้าติด backpack ไปเนี่ย backpack มันหนักมากเลยนะหนักพอๆกับซีรีส์ซีดอะผมบอกเลยโคตรหนัก หนักจนแบบกันดั้มต้องร้องขอชีวิตอะ อันนี้จริง โอเคให้ backpack ช่วยยืน ถ้ายืนนะครับยืนได้ backpack ช่วย backpack บอกมาเดี๋ยวเราช่วยเอง นี่ beam จะไหลเอาลงไปก่อนอะไรที่ไม่ได้ใช้ผมขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับ กันดั้มวิงตัวนี้นะครับยืนได้โอเคก็จะให้น้องยืนไว้อย่างนี้นะครับ มาเรามาดูส่วนของการให้คะแนนกันนะครับสำหรับเจ้า Wing Gundam Zero ในมุมมองของผมนะครับเรื่องดีไซน์เนี่ย ผมให้เต็มสิบอยู่แล้วเพราะว่าตัวเนี้ยที่ผมไปซื้อเนี่ยเนื่องจากดีไซน์เท่านั้นเลยที่ผมไปซื้อนะครับผมไม่ได้อินหรือไม่เคยดูเรื่องกันดั้มวิงเลยแม้แต่ในเกมอะตัวเดียวที่ผมใช้เลยนะกันดั้มวิงอะวิงสโนอะไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่วิงขาวอะไอวิงแบบเนี้ยสีขาวอะเออผมก็ใช้แค่ตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเก่งนะ ตัวอื่นผมไม่ได้ใช้เลยไม่จากมันถ้าเราไม่ดูเนื้อเรื่องกันดั้มอะเนาะมันก็จะไม่ได้อินขนาดนั้นนะครับ ดีไซน์ผมให้สิบนะอืมส่วนเรื่องความแข็งแรงนะครับของไอ้เจ้ากันดั้มตัวเนี้ย อืม ก็ต้องสิบอะเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ย ตั้งแต่ ซื้อน้องมาในการครอบครองเนี่ยแล้วก็ลองเล่นเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าจุดไหนมันอ่อนแอหรือจุดไหนมันหลุดง่ายเกินไปนะครับยกเว้นข้อข้อข้อเท้าอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะน่าจะข้อเท้าอ่ะส้นอ่ะตรงส้นมันอ่ะอันนี้หลุดง่ายแต่ก็มันไม่ได้หลุด <laughs> อันนี้ผมติดไม่แน่นเอง <laughs> มันก็ไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะครับผม ส่วนเรื่องของอะไรนะ อ่าจุดขยับนะครับ อันนี้เขย่าให้ดูใหม่นะเมื่อกี้ผมติดไม่แน่นจริงๆเออ อ่าส่วนเรื่องของจุดขยับของไอ้เจ้าวิงตัวนี้นะครับ จะบอกว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับ อาร์ จี มันก็ต้องสิบนะครับตัวเนี้ยคือสามสิบคะแนนเต็มเนี่ยผมให้สิบทุกคะแนนเลยนะครับก็คือสามสิบคะแนน อืมไม่งง <laughs> ไม่งงที่ผมพูดใช่ไหม คะแนนเฉลี่ยก็ตุ้ยคะแนนเฉลี่ยก็จะนั่นแหละเต็ม เต็มสิบคือตัวนี้สุดมากเลยนะครับสำหรับคนที่ต่อกันดั้มนะครับ ต้องมีเจ้าวิงตัวนี้สักตัวผมแนะนำเลย เหมือนปู่อ่ะกันดั้มปู่อ่ะเราก็ต้องมีสักตัวใช่ไหมไอ้เจ้าวิงตัวเนี้ยเราก็ต้องมีสักตัวเหมือนกันนะครับนอกจากมันดีทุกอย่างนะที่ผมเล่นมา โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Wing Zero Gundam นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆเนี่ยแชร์มาให้เพื่อนดูหน่อยก็ได้ครับผมก็ช่องผมก็อยากโตให้ทันพี่เอเขาเหมือนกันนะครับ โอเควันนี้ผมก็ฝากแค่นี้ครับแล้วก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ